มหาเวทผนึกมารตัวหลุด สองร้อยหกสิบเก้า มังงะในตอนนี้นั้นจะมีชื่อตอนว่าการโต้แย้ง ภาพของมังงะได้เปิดมาที่ร้านขายของชำร้านหนึ่งขณะที่เมเมนั้นหยิบลูกอมมาและจากนั้นเมเมเนี่ยก็ได้วางหน้าเคาน์เตอร์ สินค้าชิ้นนี้น่ะเท่าไหร่งั้นเหรอสิ้นสุดคำพูดของเมเมก็มียายแก่คนหนึ่งที่กำลังมองหน้าเธอและจากนั้นมังงะก็ได้ตัดมาหามากิที่ตัวของมากินั้นกำลังบ่นยูตะและเหมือนตัวของโคสึยูตะจะสามารถกลับมาร่างเดิมแล้วพร้อมกับรอยเย็บและเสียงของมากิก็ได้บ่นยูตะออกมายูตะการที่นายกลับมาร่างเดิมแล้วนะคิดว่าฉันจะอารมณ์ดีกับเรื่องแบบนี้หรือยังไงแต่แล้วขณะที่มากินั้นกำลังบ่นยูตะอยู่วินาทีนั้นเมโงมิเนี่ยก็ได้พูดออกมา เอ่อมากิซังจากนั้นมากิเนี่ยก็ได้หันตามเสียง เมโงมิตอนนี้ตัวนายนะหายดีแล้วงั้นเหรอ จากนั้นเมโงมิเนี่ยก็ได้ตอบกลับ คือว่าตัวผมเองยังเวียนหัวอยู่นิดหน่อยน่าจะเป็นผลจากพื้นที่อาณาเขตไร้มาตราของอาจารย์โกโจแต่ว่าถึงแบบนั้นแล้วตัวผมเองนะอยากขอโทษทุกคนอย่างเหมาะสมกับเรื่องที่มันเกิดขึ้นสิ้นสุดคำพูดนั้นตัวของมากิก็ได้สะบัดปฏิเสธเก็บคำขอโทษของนายไว้ก่อนเลยเพราะว่าในตอนนี้พวกฉันไม่ได้ต้องการมันสิ้นสุดคำพูดนั้นเมโงมิเนี่ยก็ได้เหงื่อตกเอ่อและจากนั้นตัวของยูจิเนี่ยก็ได้พูดแทรกเพราะว่าตัวฉันเองต่างหากที่เป็นต้นเหตุและจากนั้นคุซากาเบะเนี่ยก็ได้พูดออกมาปัญหานะมันเกิดจากตัวของโกโจที่ไม่ได้ฆ่านายแต่แรกตาดุลิทำให้หลังจากนั้นตัวนายนะจึงได้ตกเป็นเหยื่อของเคนจาคุ อันที่จริงฉันเองก็เป็นคนหนึ่งที่สนับสนุนในการประหารชีวิตของนายตั้งแต่แรกและฉันก็ยืนยันแบบนั้นมาตั้งนานแล้วและถ้าเกิดทุกอย่างไม่ใช่เพราะอาจารย์ใหญ่ยากาแล้วก็ตัวฉันเองนะคงไม่มายืนตรงนี้นะดังนั้นแล้วในตอนนี้ฉันไม่คิดว่าพวกเรานะจะเป็นคนผิดหรอกเพราะในความจริงแล้วพวกเราทุกคนเนี่ยเกี่ยวข้องกันดังนั้นแล้วพวกเราเนี่ยจึงได้ยืนอยู่ตรงนี้ไงเพราะงั้นแล้วตัวนายเองอิตาโดริก็ไม่ต้องรู้สึกผิดเช่นเดียวกันฉันน่าคนวัยหนุ่มสาวนะไม่ต้องหยิบความเครียดใส่หัวหรอกแล้วจากนั้นตัวของยูจิเนี่ยก็ได้ถามต่อแล้วว่าแต่ว่าใช้วิธีไหนทำไมตัวของรุ่นพี่โคสึถึงสามารถกลับร่างตัวเองได้จากนั้นตัวของยูตะที่กำลังโดนมากิบ่นและเหงื่อตกอยู่เนี่ยก็ได้ตอบกลับมาคือจริงๆแล้วต้องขอบคุณลิกาจังเพราะว่าในตอนที่ฉันได้ไปร่างของอาจารย์โกโจซาโตรุนะตอนนั้นตัวของลิกาจังนะคอยดูแลรักษาร่างกายฉันตอนแรกฉันเองก็คิดว่าฉันกับลิกาจังนะขาดการเชื่อมต่อกันแล้วแต่ว่าถึงแบบนั้นลิกาจังนะกำลังใช้พลังงานคำสาปในการซ่อมแซมและรักษาร่างกายฉันพอหลังจากนั้นก็ได้การรักษาจากเอลิซังหรือว่าอาจารย์โชโกะคือในตอนแรกฉันได้คิดเหมือนกันว่าตัวฉันน่าจะตายไปแล้วตอนที่อาคมเคนจาคุหมดลงเมื่อฉันกล้าหน้าเขตของอาจารย์โกโจจากนั้นตัวของเมเมเนี่ยก็ได้พูดออกมาถ้าเกิดว่ากันตามตรงแล้วสิ่งนั้นเลยคือจุดผิดพลาดพวกเราไม่ได้มีการคิดมาก่อนว่าการกางอาณาเขตทำให้เวลานั้นลดลงเพราะว่าจากเท่าที่ได้ยินมาเลยคือเคนจาคุสามารถกางอาณาเขตได้ปกติ และจากนั้นคุซากาเบะก็ได้พูดต่อก็นั่นแหละถึงแบบนั้นแล้วมันก็เทียบกันไม่ได้อยู่แล้วหมอนั่นมีการจัดสรรและการจัดอาคมอย่างดีกับการเลยตัวนายนะเป็นแค่ของคัดลอกเพราะฉะนั้นแล้วการที่มันเทียบไม่ได้นะก็ถูกต้องแล้วและจากนั้นเสียงของยูตะเนี่ยก็ได้พูดต่อก็หลังจากที่ได้มีการกางอาณาเขตและอาคมหมดลงพออาคมได้มีการกลับมาอีกครั้งตัวของลิกาตอนนั้นน่ะก็ได้ช่วยฉันในการเชื่อมร่างกายในสภาพร่างกายเกือบตายนั่นแหละเพราะฉะนั้นแล้วนั่นคือที่มาของเรื่องทั้งหมดฉันเองน่ะก็อยากขอโทษเช่นเดียวกันที่ทำให้พวกนายน่ะกังวลจากนั้นพี่ด้าเซนไปก็ได้พูดออกมาเฮ้ยเรื่องนี้นะพอแค่นั้นเถอะวินาทีนั้นตัวของมากิเนี่ยก็ได้บ่นยูตะอีกครั้ง จริงๆการต่อสู้ในครั้งนี้จะต่อสู้ง่ายขึ้นเยอะถ้าเกิดตัวนายต่อสู้ได้แบบจริงจังและถูกต้องกว่านี้ทำให้ตัวของยูตะที่โดนบ่นอีกครั้งเนี่ยก็เริ่มสิทธิ์และจากนั้นตัวของมากิเนี่ยก็ได้บ่นต่ออย่างแรกเลยคือคนที่ใช้ในการลอบสังหารเคนจาคุไม่ควรเป็นนายแต่ควรเป็นฉันจากนั้นก็ต่อมาด้วยแผนการดาบเพชฌฆาตของทนายฮิงุรุมะถ้าเกิดเรามีปัจจัยหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นวาจาสาบของโทเกะที่ได้มีการใช้หรือไม่ว่าจะเป็นเครื่องอัดเสียงถ้าเกิดฝากไว้กับทนายฮิงุรุมะพวกเราก็สามารถชนะได้แน่ปอลอวาจาสาบในการใช้งานนั้นมีเงื่อนไขในการใช้งานและมีหลายกรณีมากแต่ว่าถึงแบบนั้นแล้วการใช้งานวาจาสาบสามารถอัดได้เพียงแค่เครื่องเครื่องเดียวเท่านั้นและจากนั้นเสียงโทโดก็ได้พูดออกมา แผนที่เธอพูดมาตะกี้น่ะผิดพลาดหมดแล้วเพราะว่าตัวเธอน่ะไร้ซึ่งพลังงานคำสาปเพราะฉะนั้นแล้วอาคมชั้นบูกี้วูกี้น่ะจะไม่สามารถสลับเธอได้และอย่างเลยคือหมอนี่เนี่ยก็ยอมเสี่ยงจัดๆที่ยอมเข้าไปโจมตีแบบเซอร์ไพรส์เคนจาคุโดยที่ไม่รับการช่วยเหลือจากฉันต่อมาคือเมื่อเคนจาคุถูกจัดการลงวิญญาณคำสาปที่ได้มีการกักเก็บไว้จะโดนปลดปล่อยในตอนนั้นจำเป็นต้องอาศัยพลังของยูตะและลิกาในการจัดการจากนั้นจิบิแพนด้าก็ได้มาหาอินุมากิโทเกะ จะว่าไปแล้วพลังงานคำสาปของตัวนายที่ได้มีการอ่านในเครื่องบันทึกเสียงไว้น่ะได้มีการหยิบนำมาใช้ในตอนที่สุคุนะกำลังบาดเจ็บคือกลับกันถ้าเกิดตัวของสุคุนะกำลังสุขภาพดีและแข็งแรงตัวนายคือมีโอกาสในการจะตุยจริงๆใช่ไหมจากนั้นตัวของอินุมากิก็ได้ตอบกลับ แซลมอนและจากนั้นเสียงของซานาฮิงุรุมะก็ได้พูดออกมาสุคุนะที่กำลังต่อสู้กับฉันหมอนั่นน่ะกำลังเล่นด้วยอยู่ดังนั้นแล้วถ้าเกิดหมอนั่นเอาจริงในการจัดการฉันแล้วก็สามารถจัดการฉันได้อย่างง่ายดายเพียงแต่ว่าณที่ตรงนั้นตัวของยูตานะไม่อยู่ที่นั่นด้วยนอกจากนี้แล้วการใช้งานวาจาสาบด้วยเครื่องอัดเสียงในการโต้กลับและให้ดาบฉันในการโจมตีนะมันดูพูดเหมือนง่ายก็ตามแต่ว่าถึงแบบนั้นแล้วมันก็โดนตอบโต้ได้ถูกไหมและฉันคิดว่ามันคงดีกว่าที่ได้มีการใช้งานภายในอาณาเขตณตอนนั้นที่ไม่มีอะไรมารบกวนสุดท้ายแล้วเมื่อเครื่องอัดเสียงได้มีการใช้งานจะมีเพียงสุคุนะคนเดียวที่ได้ฟังเครื่องอัดเสียงนั้นสิ้นสุดคำพูดนั้นคุซากาเบะก็ได้พูดแทรกเอาตามตรงเรื่องนายเนี่ยฉันเองก็ตกใจอยู่ทั้งที่พลังงานคำสาปเพิ่งตื่นได้แค่สองเดือนแต่ว่าตัวนายกลับรอดทั้งที่มีโอกาสน้อยเนี่ยนะทนายที่ได้ฟังแบบนั้นก็ได้พูดกับกรณีของผมแล้วกรณีรอดชีวิตนะมีโอกาสรอดยากงั้นสินะทำให้ตัวของยูจิที่ได้ฟังเนี่ยก็ไม่สามารถพูดอะไรไปได้และจากนั้นตัวของมากิเนี่ยก็ยังคงพูดต่อถือยังไงก็ตามถ้าเกิดนักคุณไสยจากต่างประเทศได้มีการร่วมต่อสู้กับเราตั้งแต่แรกแล้วก็ผลลัพธ์ที่ได้เกิดจากการต่อสู้ครั้งนี้น่าจะเปลี่ยนไปสิ้นสุดคำพูดนั้นทุกคนที่ได้ฟังนะฮะก็ได้คิดเสียงเดียวกัน ก็ถูกและจากนั้นภาพจะตัดมาหาตัวของลาลูกับมิเกลที่พวกเขานั้นกำลังจาม นี่ราวูราวกับว่ามีใครกำลังนินทาฉันอยู่เลยนี่และจากนั้นภาพก็ได้ตัดมาหายูไตอีกครั้งคือพวกเขาพูดแต่แรกแล้วว่าพวกเขานะแค่อาจจะนะและตัวของมากิก็ได้สวนกลับแต่ว่าถึงแบบนั้นแล้วพวกเขาก็มาไม่ใช่เหรอขณะที่มากิกำลังบ่นยูตะเหมือนตัวของยูจิจะพยายามช่วย คือขอแทรกแต่ว่าถึงแบบนั้นเราก็ต้องขอบคุณเครื่องมือคุณไสยของรุ่นพี่โคสึยูตะที่ทำให้ผมนะสามารถซ่อนนิ้วได้จากนั้นยูตะที่กำลังโดนมากีบีบคออยู่เนี่ยก็ได้พูดออกมาคือถุงมือนะกำลังดีใช่ไหมแล้วจากนั้นตัวของยูจิก็ได้พูดต่อเราก็ต้องขอบคุณรุ่นพี่โคสึอยู่ดีเพราะฉะนั้นเราทำให้การต่อสู้ในครั้งนี้เราสามารถจัดการสุคุนะได้ในตอนที่สุคุนะกำลังกางอาณาเขตครั้งที่สองและจากนั้นยูตะเนี่ยก็ได้พูดออกมาก็นั่นแหละเพราะว่าถึงแบบนั้นแล้วฉันก็เลยไม่สามารถทิ้งสถานการณ์นั้นได้ฮาคาริที่ได้ฟังแบบนั้นเนี่ยก็ได้ช่วยปกป้องยูตะคือจริงๆก็เป็นเรื่องที่ดีอยู่ที่ให้พวกเรานะอยู่ข้างในตัวของลิกะและรอโจมตีสุคุนะถ้าเกิดอาจารย์โกโจพ่ายแพ้และก็สามารถแยกโอราเมะออกมาจากสุคุนะได้แล้วจากนั้นตัวของโทโดเนี่ยก็ได้พูดออกมาเอาตามตรงแล้วตัวฉันควรรับผิดชอบในการต่อสู้ครั้งนี้ด้วยเช่นกันเพราะว่าในตอนที่สุคุนะได้กางอาณาเขตและใช้ฟุกะตัวฉันไม่สามารถสลับบาเทอร์กับตัวของโจโซออกมาจากข้างนอกอาณาเขตได้และจากนั้นเคียร่าเนี่ยก็ได้พูดออกมาปัญหาเกิดจากโครงสร้างของเขตแดนอาณาเขตงั้นเหรอและจากนั้นโทโดก็ได้ตอบ เปล่าปัญหาไม่ได้เกิดจากเขตแดนของการกางอาณาเขตเลยก็อย่างที่เรารู้กันว่าสุคุนะนะพลังงานคำสาปมหาศาลเพราะฉะนั้นแล้วอาณาเขตของหมอนั่นก็เลยมีระยะค่อนข้างไกลอีกอย่างเลยคือโจโซกับบาเทอร์อยู่ท่ามกลางข้างในอาณาเขตใจกลางพอดีตัวฉันจึงไม่สามารถจับสองคนนั้นสลับออกมาได้และจากนั้นตัวของอิโนะก็ได้พูดออกมาที่ตัวฉันมีชีวิตอยู่ได้แบบนี้นะเพราะไอ้อุยนะช่วยฉันไว้โจโซเองก็ควรจะรอดเหมือนกันแล้วจากนั้นตัวของยูจิก็ได้พูดต่อสิ่งนี้นะไม่ใช่ความผิดใครหรอกถ้าเกิดฉันโดนนะฉันก็ตายเช่นเดียวกันแล้วจากนั้นมากิที่กำลังบ่นยูตาอยู่นะฮะก็เริ่มสำนึก เอาตามจริงแล้วฉันนะก็ไม่อยากด่าหมอนี่หรอกเพราะว่าฉันเองนะก็โดน Black Flash สองครั้งจากสุคุนะ และจากนั้นตัวของมิวะเนี่ยก็ได้ถอนหายใจ ตอนนั้นใจฉันน่ะตกตาตุ่มตอนที่มากิเนี่ยอยู่ข้างในอาณาเขตสุคุนะและฉันใช้อาณาเขตแบบย่อในการช่วยเหลือและฉันเองก็ต้องคอยกังวลว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเกิดโทโดเนี่ยใช้อาคมเขาในการสลับจากนั้นภาพก็ได้ตัดมาหาคุซากาเบะ มิวะเธอบอกว่าเธอจะไม่เข้าร่วมการต่อสู้ไม่ใช่เหรอแล้วทำไมเธอจากนั้นมิวะก็ได้ตอบกลับ ก็ถ้าเกิดฉันบอกว่าฉันเข้าร่วมคุณคุซากาเบะก็คงต่อต้านถูกไหมล่ะแล้วจากนั้นภาพก็ได้ตัดมาหาโมโมะฉันก็ต้องเสียใจด้วยที่ฉันนั้นไม่สามารถทำอะไรได้และจากนั้นเมเมก็ได้พูดต่อ เอาน่าเธอไม่ต้องคิดมากหรอกเพราะว่าเธอน่ะสังเกตการอยู่ด้านบนอยู่แล้วจากนั้นตัวของฮาคาริก็ได้พูดต่อตัวฉันวางแผนเข้าร่วมต่อสู้กับสุคุนะเหมือนกันตอนที่สามารถจัดการยายน้ำแข็งได้แต่ว่าถึงแบบนั้นเล่ายายนั่นกินไม่ลงจริงๆและจากนั้นโนบาระก็ได้พูดต่อส่วนตัวฉันน่ะนอนหลับเพิ่งตื่นจนถึงนาทีสุดท้ายในการต่อสู้น่ะนะแล้วจากนั้นเสียงอุยๆเนี่ยก็ได้พูดออกมาคือในตอนนี้ทุกคนนะก็มีผลของตัวเองกันหมดแต่ว่าถึงแบบนั้นแล้วคุณคงไม่สามารถปฏิเสธได้ว่าผมน่ะคือ เอ็ม วี พี ในการต่อสู้ครั้งนี้ถูกไหมล่ะสิ้นคำพูดนั้นเคียร่าก็ได้พูดต่อ ตัวนายน่ะตระหนกในการต่อสู้และก็ทิ้งฉันไว้ข้างหลังลืมหรือไงขณะที่เคียร่านั้นกำลังพยายามในการกระทืบเด็กเปรตแต่ว่าฮาคารีนั้นก็ได้เข้าห้ามและจากนั้นคุซากาเบะก็ได้พูดออกมา จะว่าไปแล้วพี่สาวเธออย่างเมเมนี่คือสบายใจเฉิบ แล้วจากนั้นอุยอุยเนี่ยก็ได้เถียงเลย ไม่จริงหรอกนะเพราะว่าพี่สาวเมเมน่ะทำงานอย่างหนักกับการใช้งานอาณาเขตแบบย่อสารงานรูปแบบใหม่เหมือนกันนั่นแหละ จากนั้นคุซากาเบะเนี่ยก็ได้ตอบอ๋อคงใช้อีกาในการบินวนสินะ และจากนั้นภาพก็ได้ตัดมาหาเมเม เอาตามตรงเลยคือฉันเองก็ไม่อยากปฏิเสธว่าฉันไม่ค่อยทำอะไร เพราะว่านั่นแหละฉันไม่อยากเอาชีวิตฉันไปเสี่ยงกับสิ่งที่ไม่สามารถตีค่าเป็นเงินได้ และจากนั้นฮาคาริที่ได้ฟังก็ได้พูดออกมา จะว่าไปแล้วสำนักงานรูปแบบใหม่ได้มีการปฏิญาณตนไหม เรื่องของการใช้งานอาณาเขตแบบย่อ ว่าสิ่งนั้นน่ะจะไร้ซึ่งการรั่วไหล และคุซากาเบะเนี่ยก็ได้ตอบกลับ เออ ก็ต้องมีอยู่แล้ว พวกเราทำมาท้ากันในการใช้งานอาณาเขตแบบย่อ โดยผู้ที่ได้สร้างเงื่อนไขเลยคือท่านเจ้าสำนัก ที่มีนามว่าโอโบระยะสรัสนะ เพื่อเป็นความลับทางการค้าและป้องกันไม่ให้คนอื่นสามารถใช้ท่านี้ได้ จากนั้นเมเมก็ได้พูดต่อ เมื่อเวลาผ่านไปรุ่นต่อรุ่นก่อนหน้านั้น ที่ได้มีการสอนวิชาไปต่างเสียผลประโยชน์ ดังนั้นแล้วจึงต้องมีการเก็บความลับทางการค้า อย่างสำนักงานรูปแบบใหม่อาณาเขตแบบย่อไว้ เพราะฉะนั้นเราจะสรุปเลยคือพวกเขาเนี่ยสร้างเงื่อนไขที่เขาเนี่ยค่อนข้างผูกขาด และการใช้งานมันไร้ซึ่งพลังงานคำสาปในการใช้งานด้วยซ้ำปอลอตัวของโทโดนั้นเรียนมาจากตัวของยูกิ ส่วนยูกินั้นเรียนรู้มาจากเมกามารุ แล้วจากนั้นก็เริ่มมีคำถามเกิดขึ้น แล้วว่าแต่ว่าปัญหาที่จะไม่สอนเรื่องนี้กับสาวกคืออะไรงั้นหรอ จากนั้นเมเมก็ได้พูดต่อ และหนำซ้ำเลยคือนักเรียนของสำนักนี้นะจะไม่สามารถปฏิเสธภารกิจหรือว่าคำสั่งจากหัวหน้าสำนักได้ และยังมีปัญหาในสำนักอีกมากมาย ปัญหาที่ใหญ่สุดในตอนนี้เลยคือช่วงเวลาแห่งชีวิต สิ้นคำพูดนั้นโนบาราก็ได้งงใหญ่ ช่วงเวลาแห่งชีวิตเหรอ แล้วจากนั้นเมเมก็ได้ต่อ ในแง่ของนักคุณไสยสิ่งนี้นะเป็นมากกว่าเงื่อนไขในการใช้งาน มันเหมือนกับคำสาปมากกว่า และรวมถึงคำพูดที่ได้บอกว่าสำนักนี้นะกำลังดูดช่วงเวลาชีวิตของเราลูกศิษย์อยู่ แล้วอีกอย่างเลยคือในสำนักนี้ต่างไม่มีใครรู้ว่าใครคือหัวหน้าของสำนัก ดังนั้นแล้วแม้ว่าเงื่อนไขตลอดชีพจะมีอยู่จริง แต่ก็ไม่สามารถแก้ไขได้ อีกอย่างเลยคือที่นี่นะมีศิษย์เก่าหลายคนที่มีอายุค่อนข้างยืนยาว และถ้าเกิดหัวหน้าของสำนักเสียชีวิต ลูกศิษย์ของสำนักที่มีอายุมากกว่านะจะขึ้นเป็นตำแหน่งนั้น แต่ว่าถึงแบบนั้นแล้วก็ไม่มีทางทราบได้เลยว่าใครจะเป็นเจ้าของสำนัก แล้วจากนั้นคุซากาเบะก็ได้พูดต่อ พองั้นแล้วมีเพียงเจ้าของสำนักเท่านั้นที่สามารถยกเลิกเงื่อนไขพวกนี้ได้ และที่ฉันรู้ในตอนนี้คือไม่มีศิษย์ของสำนักคนเก่าๆคนไหน ที่มีข้อมูลเกี่ยวกับเจ้าสำนักเลยสักคน และจากนั้นเมเมที่ได้ฟังเนี่ยก็ได้พูดต่อ เขาไม่ได้ยืนอยู่ตรงนั้นงั้นเหรอ สิ้นคำพูดนั้นคุซากาเบะเนี่ยก็ได้เกาหัว เออโทษทีฉันเองแหละที่เป็นเจ้าสำนักเงารูปแบบใหม่นะ ดังนั้นแล้วเรื่องการลงคะแนนเสียงบ้าบอคอแตกในการสอนนั่นน่ะสำหรับฉันแล้วฉันไม่ได้แคร์สักนิด สิ้นคำพูดนั้นเมเมเนี่ยก็ได้รีบพูด เพราะฉะนั้นแล้วคนต่อไปที่จะเป็นเจ้าสำนักเลยคืออุยต่างหาก ดังนั้นแล้วพวกเงินสวัสดิการต่างๆนะก็จะตกไปถึงอุยอุยเองทำให้ตอนนี้มีวะที่ได้ฟังถึงก็เหวออะไรนะคะ แล้วจากนั้นสองพี่น้องนี้นะฮะก็ดีใจใหญ่โต และจากนั้นภาพก็ได้ตัดมาในช่วงต้นของมังงะอีกครั้ง ที่ในตอนนี้เมเมกำลังอยู่ในร้านของชำและจากนั้นเสียงเธอก็ได้พูดออกมา เท่าไหร่คะคุณป้าเจ้าของร้านของชำก็ได้ตอบกลับมา คือ และจากนั้นตัวของเมเมก็ได้พูดต่อ ฉันหมายถึงราคาชีวิตคุณน่ะเท่าไหร่ แล้วจากนั้นป้าของชำก็ได้พูดกลับมา แกรู้ได้ยังไง ว่าฉันคือเจ้าของสำนัก สิ้นคำพูดนั้นเมเมเนี่ยก็ได้ยิ้ม เรื่องแค่นี้ใครๆก็รู้ ก็แค่ถามจากคนที่มันรู้ก็เท่านั้น อย่างแรกเลยคือขยายจำนวนของสาวกให้มีอิทธิพลเท่ากับสามตระกูลใหญ่ ดังนั้นแล้วไม่มีใครรู้เรื่องนี้จริงเหรอ คุณวางแผนที่จะยึดครองโลกคุณไสยหมดแล้ว รวมถึงภารกิจสูงสุดในตอนนี้ที่ได้มีการกำหนดไว้ด้วยถูกไหม สิ้นคำพูดนั้นทำให้ป้าของชำนะฮะถึงกับตาโต เทนเกนเหรอ จากนั้นเมเมก็ได้พูดต่อ จริงๆก็ใช้เวลาในการสืบหานานอยู่ แต่ว่าถึงแบบนั้นแล้วตัวคุณเองเนี่ยก็ยังอยากมีสักขีพยานในการดูช่วงเวลาของชีวิตเหล่าลูกศิษย์ แท้จริงแล้วความทะเยอทะยานเหล่านั้นมันยิ่งใหญ่และไม่สามารถซื้อด้วยเงินได้ แต่ว่าคุณรู้หรือเปล่าว่าทำไมถึงได้สำคัญมากกว่าเงินในสิ่งสิ่งนั้น เพราะว่าการที่คุณได้มีความลับทางการค้าแบบนั้น ความลับทางการค้าทำให้ในตอนนี้นะคุณใส่หลายคนต้องตาย คุณไม่คิดถึงเรื่องนั้นบ้างเหรอ และในตอนนี้ถ้าเกิดสามตระกูลใหญ่อย่างเซนอิน คาโมะและโกโจ ตกลงในสถานการณ์ที่ลำบากแบบนี้ เหนือสิ่งอื่นใดเลยคือตัวคุณ คงต้องพยายามหาวิธีในการจัดการอุยน้องชายฉันอยู่แล้ว ดังนั้นแล้วสิ่งนี้จึงเป็นเรื่องที่ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ และทุกอย่างมันก็บังคับให้มันต้องจบลงเช่นนี้ สิ้นคำพูดนั้นตัวของเมเมเนี่ยก็ได้สังหารป้าร้านของชำ และแล้วมังงะเรื่องมหาเวทผนึกมาร สองร้อยหกสิบเก้า ก็ได้จบลงไป มังงะในตอนนี้มีแต่เทคมีแต่คำพูดบอกเลยว่ากว่าจะแปลกว่าจะอะไรนานมากๆนะ นานจริงนะครับผมแล้วพูดเหนื่อยเลยทำตั้งแต่ประมาณทุ่มครึ่งอ่ะนี่สี่ทุ่มโอ้โห บอกเลยว่านานจัดเลยนะฮะอ่ะก่อนจากกันไปในตอนนี้channel เรามีทิปมีแล้วเนี่ยผมก็ต้องขอบพระคุณคนที่ donate มาด้วยนะฮะเป็นกำลังใจให้ผมอย่างดียิ่งเลยจริงๆอันนี้พูดจริงๆนะขอบคุณที่ติดตามกันมาอย่างยาวนานและอีกสองอาทิตย์มังงะเรื่องนี้จะจบลงครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับ